การในครั้งนี้นะครับ ปีนี้นะครับทุกอย่างรู้สึกจะ เป็นใจนะครับ ไม่ว่าจะฟ้าฝนซึ่งทาง พยากรณ์อากาศนะครับว่าวันนี้ 70% นะครับเมื่อสักครู่นะครับก็ได้ไป บนบานศาลกล่าวนะครับเส้นไหว้ปู่ตาตอนนี้ท่านแหงนขึ้นไปบนฟ้านะครับ ร้อนนะครับแต่ ตอนเย็นตากลับแล้วหรือเปล่าไม่รู้ นะครับก็ตามพยากรณ์นะครับตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับฝนอยู่ที่ 50% นะครับถึง 60% ของพื้นที่หลังจากนั้นก็ โล่งนะครับ ไปถึง 4 ทุ่มก็เริ่มก่อวอร์ดอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะพอดีอีกแล้วแหละ
ชามิตติยัมเปพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอันเทพระลามิสิเนียตุรกายเปรภูพีปีศาจจงเรียนจงเปลืองเปลี่ยนเสนียดเบียดเบียนกลีสินสัตว์แผ่นดินปรีดารมอยู่ใต้ร่มบารมีข้าขออัญเชิญพระบดีรับสังเวยรถโอชามีเก่าตอกดอกไม้พวงมาลาเรื่องสมางาอินทรีย์ถูกเทียนทองเชิญพระช่วยกลุ่มครองประชาสารผู้สมณานจารเครื่องพลีกรรมบำบวงสรวงทรงเทพเจ้าตัวองค์ยอมอิ่มลามตสานุภาเวนะเทวาเทวดาจงเกิดใจศีลธีระเดชนะครับประเสนผู้บูชาอันวันธรรมหังรัตนทยังอหนึ่งตาขอพิบันใบเปรียไตรรันอันเพโรรงจำลานหลวงที่ว่ากรเป็นบ่อบุญบ่อวอนของพวงสันทุกสถานช่วยคลุมครองท่านทางบริวารในครอบครัวจงสุขสำราญทั่วทุกวันคืนเตียงเปลี่ยนเปรียพรหมเทวดาจโมสาเทียอ้อยเริกอ้อยเชยอ้อยยัวอ้อยยัวอ้อยปัวร้อยนางบานแห่หามฉลามบะอังกระเทนลอยโจลโรงปรุงไงแน่เองเฮยนาอมสินทีเตโชอันมาการราชานุคานันเชิญเทพอันเชิญทั้งหลายก่อนเชิญพระนารายณ์ที่บดีทางพระอิศวรผู้มีศักดาเดชเป็นจอมคุณเกศไกรลาดข้าขอพิวาทวันทาหนึ่งบูชาพระมาดีสีเฉลิมโลกจงนำโรคให้เสื่อมหาย ขออัญเชิญพระพายพระเพลิงพระการเพลิงทางพระพรหมพระยมจตุโลกบาลพระสุริยาการจันเจ้าสุธนากรองค์อินเป็นปินพิภพครบ12องค์สมเหส่วนข้าขอยอคอนบังคมเนื้อเสียนสามถูเทียนชวาลาปรณาตามถวายเก่าต่อปลายบุพาชอกันทรชนทางบวรรัชวันฉัดธงชัยธงประพาสก็จงประสิทธิ์ประสาทพรโดยมนต์ฤทธิ์สยเวทจงประสินเพศแก่ข้าจาราธนาวกาสะยมพระบาทสมกล่าวกระนกระบาลอาเตียงเปลี่ยนเปรียพรหมเทวดาและสิ่งสถิตนกนงสถานสวรรค์กรรมพรหมเจือนพรหมอาเตียงเทวดา และสิ่งสถิตនៅតាមភ្នំស្ទឹងបឹងបរ ក្នុងដប់ក្នុងព្រៃ ឬក្នុងអាកាស វាមានមាសជ្រះថ្លាថ្លៃនៅក្នុងเมืองแก้วแถวเมืองหลวง អង្គរតូចធំនៅតាមស្រុកតូចស្រុកធំនៅតាមសាលព្រះភូមិเจ้าที่เจ้าภูมิ មានសក្តាปกครอง ក៏ជាពោធិទេវ៉ា ខ្ញុំព្រះបាទស្ម័គ្រជួយមកលឿនលឿន 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นដី បំហិបធរណីលោកចាស់ផែនដី ព្រះភូមិเจ้าที่ ភូមិដីទីចាស់ស្រុកចាស់ស្រែ បានតែងដីត្នេះណោះ គឺថាខាងណែท่าน ខាងសហករណ៍ ណែស្រុកស្រែណោះ ខាងស្រុកអាម៉ង់ខាងនេះ ម៉ែឪបងប្អូនទាំងអស់រាល់គ្នា បានព្រមល្មមចិត្តតាំងណែសង់អង្គកឋិន ឲ្យកើតជាមាសផលកុសលអានិសង្ស เสริมสร้างบุญบารมี กุศลราศี ឲ្យកើតជាបុណ្យទានការកុសលតទៅមុខទៀត ប្រកាសទុកក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ខាងយើងឲ្យเจริญรุ่งเรือง ตราบเท่าลูกเต้าเหล่าหลานเหลนโหลน ต่อไปภายภาคหน้า ឲ្យមាសឲ្យផលកុសលអានិសង្សនេះក៏ឲ្យជូនដល់ម៉ែឪបងប្អូនទាំងអស់រាល់គ្នា ទៅត្រាក៏ជួបតែនឹងប្រាក់ចាក់តែនឹងញ៉ាំមាស យ៉ាងជាចាក់ប្រាក់យ៉ាងជាពួត បានបរិសុទ្ធសម្បត្តិហូរចូលមកដោយចិត្តប្រាថ្នា ឈ្នះមានឈ្នះសត្រូវ មានមកពីមុខក៏ឲ្យលួង មានមកពីខាងក៏ឲ្យលាយ មកពីលើក៏ឲ្យទាប ឲ្យរាប ក៏ជាសពានសភាពជាបរមី មាសផលកុសលអានិសង្ស ដែលបានតាំងអង្គកឋិនក្នុងថ្ងៃនេះក៏ឲ្យត្រជាក់ត្រជុំដោយចិត្តប្រាថ្នា ឲ្យអាយុវែងកំហែងច្រើន ឲ្យមានយសមានស័ក្តិល្បីល្បឺឮសាដល់លោកស្អែកលោកពិធីតទៅមុខទៀត បាទ ចាំថាតាមเด้อ Jaya jayo.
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 Namo buddhaya.
Namo buddhaya.
Nama bhadha.
Nama bhadha.
เอาโหเจ้าใช่ไหม
វិឆ័យ តើអត់ពីអាភ្លេងនេះវែងឡា ភ្លេងនេះវែងឡា តើអត់មើលទាំងពីរ នោះ ណាខំ ណាខំ មើលទាំងពីរណា เดี๋ยวเบอร์ YouTube มันเด้ ยาวใช่ไหม 20 ถึงไหม
นี่คือตัวยอมระ
ยืนยอมมือ อันนี้มือ โฆษกស្រុកកណាស្នំ ต้องសលេង
ចាធ្ងន់ គឺលក្ខណៈបាទ
ครับแล้ว มีเข้าแล้ว เขาวนครบตรงนั้น
เอาวางไว้ที่เดิม ใครหยิบตรงไหน เอาไว้ตรงนั้น
ចាំមើល តយោនចាំបានទេ តយោន
มาครับ อะไร
គឺចាំបាន ចាំបាន
ครับ เก็บไว้ที่เก่า
ក្រុម ជួយចាំពេក នេះទូត្រេះ ទូវិជើងហ្នឹង
เดี๋ยวก็รอพิธี เดี๋ยวประมาณ 11 นาฬิกา พระสงฆ์น่าจะมาฉันเพลที่นี่ หลังจากฉันเพลเสร็จก็จะได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชพระกฐิน และก็ทางพราหมณ์ก็จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ เรียกขวัญพระกฐิน หลังจากนั้นก็ทางคณะกรรมการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ และก็บรรดาประธานกลุ่ม เลขากลุ่มเดินทางมาถึงก็จะได้